คำขวัญจังหวัดยโสธร เมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ คำขวัญนี้สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดยโสธร ทั้งในด้านวัฒนธรรม วิถีชีวิต และผลผลิตทางการเกษตร เมืองบั้งไฟโก้ สื่อถึง ประเพณีบุญบั้งไฟ ที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงระดับประเทศ ถ้าเอ่ยถึงประเพณีบุญบั้งไฟ ชื่อแรกที่คนไทยนึกถึงก็คือ จังหวัดยโสธร แตงโมหวาน หมายถึงผลผลิตทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อของยโสธร โดยเฉพาะแตงโมรสหวานฉ่ำจากอำเภอคำเขื่อนแก้ว หมอนขวานผ้าขิด กล่าวถึงหัตถกรรมพื้นบ้านที่มีชื่อเสียง ผ้าขิดลายงดงาม ที่ทอด้วยความประณีตและภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน ที่เป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิชั้นดีของภาคอีสาน และมีการเสนอคำขวัญใหม่คือ หลวงพ่อพระสุขคู่บ้าน พระธาตุพระอานนท์คู่เมือง ลือเลื่องวิมานพญาแถน ดินแดนประเพณีบุญบั้งไฟ ร้อยมาลัยข้าวตอกงาม หมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตเกษตรอินทรีย์ คำขวัญนี้ยังไม่ได้ประกาศใช้ เหตุผลที่ยังไม่ใช้ เพราะมีข้อโต้แย้งจากประชาชนและภาคประชาสังคม เนื่องจากคำขวัญใหม่กระทบต่อความรู้สึก และภาพจำของคนส่วนใหญ่ที่คุ้นเคยกับคำขวัญเดิม ถ้าหากผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ